สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 6 เดือน 1 นะคะ ก็มากับสูตรเด่นแล้วก็สูตรตัวเจาะนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 12 ค่ะ เรามาดูสูตรตัวเด่นกันก่อนเลยนะคะ สูตรตัวเด่นค่ะ น้องฟ้าดูหลักแสนนะคะ แล้วก็หลักหน่วยค่ะนำ2ตัวนี้นะคะบวกกันเลยนะคะ เอาหลักแสนกับหลักหน่วยบวกกันเลยค่ะ ก็จะได้7บวก6นะคะ เป็น13ใช้3ค่ะนำ3นะคะบวก3ค่ะ บวกตัวมันเองนะคะ ก็จะได้6ค่ะ แล้วก็7นะคะ เด่น6 7ค่ะ เด่นตัวที่2ค่ะ ตัวนี้บวกมา1นะคะ มาดูงวดถัดไปเลยค่ะ7บวก7นะคะ เป็น14ใช้4ค่ะ แล้วก็เอา4บวก4นะคะ เป็น8แล้วก็9ค่ะ9บวก8เป็น17ใช้7ค่ะ7บวก7ก็เป็น14ค่ะ เด่น4แล้วก็5นะคะ9บวก8นะคะ เป็น17ค่ะ7บวก7นะคะ ก็เด่น4 5ค่ะ7บวก1เป็น8นะคะ ใช้8บวก8เด่น6 7ค่ะ9บวก1เป็น0ค่ะ ใช้0บวก0ก็ได้0นะคะ แล้วก็1ค่ะ2บวก2เป็น4นะคะ4บวก4เป็น8 9 8บวก5เป็น3ค่ะ ใช้3บวก3เด่น6แล้วก็7ค่ะ4บวก9นะคะ เป็น3ค่ะ ใช้3บวก3ก็เด่น6 7นะคะ2บวก7เป็น9ค่ะ9บวก9เป็น8แล้วก็9ค่ะ2บวก5นะคะ เป็น7ค่ะ7บวก7เป็น4 5 4บวก6นะคะ เป็น0ค่ะ ใช้0บวก0ก็เด่น0แล้วก็1นะคะ เมื่อได้ตัวเด่นแล้วค่ะ เรามาดูสูตรเจาะค่ะ สูตรเจาะให้ดูหลักแสนนะคะ หลักแสนค่ะ ถ้าเป็นเลขคี่นะคะ ให้บวก6ค่ะ ส่วนเลขคู่นะคะ ที่น้องฟ้าขีดเส้นใต้คือ2 8 4แบบนี้นะคะ เลขคู่ก็ไม่ต้องบวกนะคะ ให้นำเลขคู่มาเป็นตัวเจาะได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีคิดกันนะคะ7นะคะ เป็นเลขคี่ค่ะ เอา7บวก6ค่ะ เป็น13ใช้3นะคะ ก็นับเพิ่มขึ้นไปค่ะ เป็น3 4 5 6 7ค่ะ นำตัวเด่นนะคะ มาเจาะตามนี้เลยค่ะ6 3นะคะ6 4ค่ะ6 5 6 6 6 7ค่ะ แล้วก็7 3นะคะ7 4ค่ะ7 6 7 5แล้วก็7 7ค่ะ สูตรนี้นะคะก็กด 2 ตัวบนล่างกดกลับด้วยนะคะ เพราะว่าเลขก็จะเข้าเลขกลับด้วยนะคะ รอบนี้ค่ะออก 5457 ค่ะ เป็นเด่น 7 เข้านะคะ เจาะกับ 5 ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ 7557 ที่เข้านะคะ 57 ที่เข้าเลขบนนะคะ 7 นะคะ เป็นเลขคี่บวก 6 ค่ะ ได้ 3 4 5 6 7 ค่ะ รอบนี้นะคะออก 9318 ค่ะ ก็เด่นเข้าทั้ง 2 ตัวนะคะ แต่ตัวเจาะค่ะเป็น 9 นะคะ ที่เจาะกับ 3 ค่ะ เป็น 93 นะคะ ที่เข้าเลขล่างค่ะ 9 นะคะ เลขคี่ค่ะ บวก 6 เป็น 5 นะคะ 5 6 7 8 9 ค่ะ งวดนี้นะคะออก 94 ค่ะ เด่น 4 เข้านะคะ เจาะกับ 9 ค่ะ เป็น 94 ที่เข้าเลขล่างนะคะ 9 ก็เป็นเลขคี่ค่ะ บวก 6 เป็น 15 ใช้ 5 5 6 7 8 9 ค่ะ ออก 46 นะคะ เด่น 4 เข้าค่ะ เจาะกับ 6 นะคะ เป็น 46 ที่เข้าเลขล่างนะคะ 7 ค่ะ เป็นเลขคี่บวก 6 เป็น 3 4 5 6 7 ค่ะ งวดนี้ออก 37 ค่ะ เด่น 7 เข้าค่ะ เจาะกับ 3 นะคะ เป็น 37 ที่เข้าเลขล่างค่ะ 9 นะคะ บวก 6 เป็น 5 ค่ะ 5 6 7 8 9 นะคะ ออก 50 ค่ะ เด่น 0 เข้านะคะ เจาะกับ 5 นะคะ 50 ที่เข้าเลขล่างค่ะ 2 นะคะ ไม่ต้องบวกค่ะนำ 2 มาใช้ได้เลย 2 3 4 5 6 ค่ะ งวดนี้ออก 9285 ค่ะ ก็เข้าทั้ง 8 เข้าทั้ง 9 ค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะเป็น 9 เจาะกับ 2 ค่ะ 8 เจาะกับ 5 นะคะ ก็เข้า 2 ตัวค่ะ 92 ค่ะ แล้วก็ 85 นะคะ งวดนี้ก็จะเข้า 2 ตัวค่ะ 8 นะคะ เลขคู่นำมาใช้ได้เลยค่ะ 8 9 0 1 2 นะคะ งวดนี้ค่ะออก 9989 ค่ะ เด่น 67 นะคะ งวดนี้จะเป็นงวดแรกที่หลุดนะคะ แต่ตัวเจาะมีโอกาสเข้านะคะ มี 8 มี 9 นะคะ แต่ตัวเด่นหลุดค่ะ 4 นะคะ เลขคู่ค่ะนำ 4 มาใช้ได้เลย 4 5 6 7 8 ค่ะ งวดนี้ออก 8667 ค่ะ ก็เข้าทั้ง 6 เข้าทั้ง 7 นะคะ ส่วนเจาะค่ะเป็น 6 นะคะ เจาะกับ 8 ค่ะ 7 นะคะ เจาะกับ 6 นะคะ เข้า 2 ตัวค่ะ 8 6 6 7 นะคะ งวดนี้ค่ะ 2 เป็นเลขคู่ค่ะ ใช้ 2 ได้เลย 2 3 4 5 6 ค่ะ งวดนี้เข้า 92 ค่ะ เด่น 9 เข้าค่ะ เจาะกับ 2 นะคะ เป็น 92 ที่เข้าเลขล่างค่ะ 2 นะคะ เลขคู่ค่ะ 2 3 4 5 6 นะคะ งวดนี้ค่ะ ออก 56 ค่ะ เด่น 5 เข้านะคะ เจาะกับ 6 ค่ะ เป็น 56 ที่เข้าเลขบนนะคะ งวดนี้ค่ะ 4 นะคะ เลขคู่ค่ะ นำมาใช้ได้เลย 4 5 6 7 8 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันที่ 6 เดือน 1 นะคะ ให้เด่น 0 แล้วก็ 1 ค่ะ ส่วนเจาะมี 04 05 06 นะคะ 07 08 ค่ะ 14 นะคะ 15 16 17 18 นะคะ ก็กด 2 ตัวบนล่างกดกลับด้วยนะคะ สำหรับสูตรนี้ค่ะ ก็หลุด 1 รอบค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ งวดนี้ถูกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ กับน้องฟ้า สามารถทักหาน้องฟ้าขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ